สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ สวัสดีสปป.ลาวนำเด้อค่ะ มื้อนี้ ก็เป็นวันที่สามสิบเนาะค่ะ ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งเนาะ ลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ้ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ ทักทายกัน สวัสดีกันสักก่อนจักหน่อยเนาะค่ะ ทักทายสวัสดีค่ะคือเก่าล่ะเนาะ นี่จะเป็นแนวทางของเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ คลิปนี้ก็คือเก่าค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะ สรุปเด่นเน้นเจาะที่ผ่านมาเนาะวันที่ยี่สิบแปด เด่นของเจ๊ปากแดงเพิ่นก็บ่เข้าเนาะค่ะหลุดไปเนาะงวดนี้เจ๊ปากแดงหลุดไปสรุปเด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ นี่ตัวใหม่ของเพิ่น กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ เด่นเน้นเจาะเพิ่นมาแล้วค่ะ วันที่สามสิบ วิ่งโลดเด่นที่ห้าค่ะ เด่นที่ห้า เน้นที่เก้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ด เจาะที่เก้าห้าแปด ไผชอบของ แนวทางของเจ๊ปากแดง เอฟ ซี ที่ติดตามเจ๊ปากแดง แคปหน้าจอค่ะไผจะไปต่อ กับเจ๊ปากแดงเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ เป็นเพียงแนวทางเลขก็มีเข้ามีหลุด ถ้าบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ แทนเจปากแดง อ่าต่อไปค่ะ ชอชัยชาญก็หลุดไปคือกันค่ะพี่น้องชอชัยชาญ วันที่ยี่สิบแปดสรุปเด่นเน้นเจาะเนาะ คลิปมือลาวออก คลิปสรุปของเจตา วันหวยลาววันลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ หลุดไปค่ะบ่เข้า บ่เข้าให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะกราบขอบคุณขอบคุณ ชอชัยชาญเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ นี่ตัวใหม่ของเพิ่น วันที่สามสิบเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ชอชัยชาญ ถ้าไผตามหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนชอชัยชาญเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ หลุดงวดวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบแปดเท่ากับตามต่อวันที่สามสิบ ก็ตามมือวันศุกร์เนาะค่ะ เอามาเบิ่งค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอ วิ่งรูดของเพิ่นเด่นที่สี่ค่ะ เน้นที่ สี่สอง สองสาม เจาะที่สองสี่สอง เอฟ ซี ชอชัยชาญ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนเซียนเซียนเพิ่นเนาะ แทน พิจารณา ไปใหม่มือใหม่เนาะค่ะ เป็นมือใหม่แล้วเป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์ที่สามสิบเฮาก็ไปใหม่กับแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะ คันมีผู้ใดชอบก็จัดค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ เอาต่อไป ต่อไปจะเป็นของ เลขล็อกอุดรค่ะ เลขล็อกอุดรเพิ่นบ่หลุดเนาะค่ะ เพิ่นเข้าอยู่ เด่นมากอะ เด่นที่เจ็ดเนาะ วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาของเลขล็อกอุดร เอฟ ซี ของเพิ่นเป็นจังใดแน่ค่ะ มีผู้ใดตามบ่ สรุปเด่นเน้นเจาะของเลขล็อกอุดร ถ้า F เอฟ ซี มักเนาะค่ะ ชอบที่น้อยๆเนาะ เพิ่นเด่นเน้นเจาะมาแล้วเนาะค่ะ ถ้ามีตามมีได้ก็ดีใจนำ ถ้ายังบ่ได้ก็ ไปพิจารณาใหม่ค่ะ มือใหม่วันใหม่เนาะ เป็นมือ วันศุกร์เฮาก็ตามต่อค่ะ ถ้าชอบ เอาที่เราชอบก็จัดขัดเราก็ผ่านเนาะค่ะ เด่นเน้นเจาะของล็อกอุดรเนาะค่ะ ให้เบิ่งใส่กันจักน้อยเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งที่ผ่านมาจักน้อย ให้เพิ่นเห็นเพิ่นฮู้ว่าเอาเลขวันที่นั่นเข้าวันที่นี้หลุดเนาะค่ะ ไก่เบิ่งจักหน่อย วันนี้เราก็มาวันที่สามสิบเนาะค่ะ สรุป สรุปเด่น เด่นที่สามค่ะ เด่นที่สาม เน้นที่สามห้า ห้าแปด สามเจ็ด เจาะที่สามห้าแปดค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เลขใครจะไปต่อค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ ต่อไปเป็นของไผ เป็นของเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ เลขล็อกหนองบัวนี่กะบ่ยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะ เข้าอยู่ เข้าวิ่งรูดของเพิ่นเนาะ สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ เอา เอฟ ซี เลขล็อกหนองบัว มีไผวิ่งรูดนำเพิ่นบ่ค่ะ สรุปเด่นเพิ่นวันที่ยี่สิบแปดเนาะ วิ่งรูดเด่น เด่นมา เข้าสี่ค่ะ เด่นถือคักอยู่เด้อเลขล็อกหนองบัว เอาตามต่อเนาะค่ะ มื้อใหม่วันใหม่เป็นวันศุกร์เฮาก็ไปใหม่ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ สรุปเด่นเน้นเจาะเพิ่น สรุปเด่นค่ะ เด่นที่แปดเนาะ เด่นที่แปดค่ะ เด่นที่แปด คือเป็นบางๆ โอ้ขออภัยค่ะ เลื่อนจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เป็นบางๆ เป็นบ่แจ้ง ขออภัย เด่นวิ่งวิ่งรูด เด่นที่แปด เน้นที่หกแปด แปดห้า แปดสาม เจาะที่หกแปดห้า หกแปดสาม เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขล็อกหนองบัวนะคะ ท้ายคลิปค่ะ เลขล็อกหนองบัวกับเลขล็อกอุดร เพิ่นใกล้กันเด้อค่ะนี่เนาะ หนองบัวกับอุดร คนละจังหวัด เอามาประชันกันบาดนี้ มาเบิ่งใส่กันพี่น้อง เด่นเพิ่น เน้นเพิ่น เจาะเพิ่น เบิ่งใส่กันค่ะ พิจารณาเอาชอบของไผ แคปหนึ่งได้สองคือเก่าค่ะ แคปหนึ่งได้สอง จัดไปค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เอาที่เราชอบเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง บ่มักเฮาก็ผ่านไป ฝนกะริน ฝนรินค่ะพี่น้อง ถ้ามีเสียงรบกวนก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ เพราะว่าต้องอัดคลิปให้แล้วเนาะ เพราะว่ามันสิมีเสียงรบกวนก็ต้องอัดให้แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นฝนเนาะ เป็นฝน หน้าฝนเนาะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง เจ้ปากแดง เด่นเจ้ปากแดงห้า ของ ช.ชัยชาญ สี่ค่ะ แคปหนึ่งได้สองค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะ มื้อลาวออก ไปลุ้นกันเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ มากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามเนาะ คลิปนี้ก็ขอพี่น้องโชคดี สองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ขอให้มันหมานโชคดีกันทุกคนเนาะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ